สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับปากเปล่า วันนี้เราจะมาสปอยเรื่อง อาถรรพ์โรงเรียนเลือด อี พี สอง เรื่องราวต่อจากตอนที่แล้วใครที่ยังไม่ได้ดูกดดูที่แถบด้านบนนี้ได้เลย เริ่มเรื่องกันที่ย้อนกลับไปก่อนที่น้องหมวยจะฝัน ครูประจำชั้นส่งข้อความเสียงมาบอกให้แม่ของน้องหมวยมาพบครูในวันพรุ่งนี้ เรื่องที่น้องหมวยชอบโกหก ว่ากระดาษคำตอบเป็นของเธอ แต่จริงๆแล้วน้องหมวยพูดความจริงต่างหาก หลังจากส่งข้อความเสร็จ ครูก็เตรียมเก็บข้าวเก็บของกลับบ้าน ระหว่างเดินกลับก็ดันหันไปเห็นไฟอะไรวิบวับอยู่บนตึกร้าง ครูก็เลยคิดว่าน้องหมวยกับหนุ่มหวยคงแอบมาวิ่งเล่นบนตึกกันอีกแล้ว ครูก็ไม่รอช้าเดินเข้าไปพร้อมกับไฟฉายคู่ใจทันที เข้าไปถึงก็ตะโกนเรียก ตะโกนว่าหนุ่มหวยกับน้องหมวยใหญ่ว่าอย่าสร้างแต่ปัญหา ทั้งๆที่สองคนไม่ได้อยู่ในนั้นเลยด้วยซ้ำ เดินไปเดินมาอยู่ๆครูก็โดนตู้เก็บของดูดเข้าไป จนเธอต้องตะโกนขอร้องให้คนช่วย แต่ก็ไม่มีใครช่วยเธอได้เลยระหว่างนั้นเองก็มีภาพในอดีตโผล่ขึ้นมาที่หน้าตู้ ซึ่งภาพที่ครูเห็นก็คือแก๊งทหารที่เคยมาไล่จับครู และนักเรียนในอดีตกำลังจะเดินมาหาครูในตู้นั่นเอง แล้วอยู่ๆตู้ก็ถูกเปิดออก พร้อมกับเหมือนมีอะไรจับครูมัดเอาไว้แล้วก็หักขาเธอ จนเธอแหกปากร้องลั่นหลังจากนั้นน้องหมวยก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา พร้อมกับแม่ที่อาบน้ำแต่งตัวรอน้องหมวยเพื่อไปโรงเรียนอยู่ ตัดมาที่โรงเรียนครูไปเดินมาหาน้องหมวยกับแม่ บอกว่าวันนี้เขาจะทำหน้าที่พบผู้ปกครองแทนครูประจำชั้นเอง พอครูประจำชั้นติดธุระอยู่ พูดจบครูไปก็ใส่เป็นชุดเลย ว่าน้องหมวยก่อเรื่องเยอะแยะเต็มไปหมด แม่ก็เลยพยายามขอโทษแล้วก็บอกว่าเธอจะดูแลให้ดีกว่านี้ ทันใดนั้นเองก็มีรถเข็นร่างครูประจำชั้นผ่านหน้าไปด้วยสภาพที่นอนแข็งทื่อเป็นหิน ครูไปก็เลยรีบขอตัวไปก่อน ตัดมาที่ห้องครูใหญ่ ครูใหญ่เรียกครูไปมาคุยถึงเรื่องที่เกิดขึ้นและให้ปิดข่าวให้เรียบร้อย พร้อมบอกว่าจะจ้างตระกูลศาลเจ้ามาทำพิธีอีกครั้ง เพื่อให้โรงเรียนสงบ ก่อนครูไปจะออกไปก็พูดด้วยหน้าตาขึงขัง ว่าให้เขาเป็นคนจัดการม ห้าห้องหนึ่งดีไหม จะได้ไม่มีใครกล้าขัดขืนกฎอีก แต่ครูใหญ่ด้วยความที่เห็นครูไปงานเยอะแล้วเลยตอบว่าเขาเตรียมแผนสำรองเอาไว้แล้ว ตัดมาที่ห้องเรียนนักเรียนม ห้าทับหนึ่งทุกคน กำลังฮือฮากันว่าครูประจำชั้นคนใหม่ที่กำลังจะเดินเข้ามาเป็นใคร และครูหน้ามนคนแสกกลางคนนี้เขาชื่อว่าครูเฉิน เป็นลูกชายของครูใหญ่นั่นเอง ครูเฉินเป็นคนที่ชิลมากๆ ไม่ชอบพิธีการแตกต่างกับพ่อเยอะเลย เวลาใครจะยืนทำความเคารพ ครูเฉินก็จะบอกให้นั่ง ไม่ต้องยืนก็ได้ แถมยังเดินมาคุยกับนักเรียนที่โต๊ะเหมือนกับเพื่อนกันอีกด้วย ทำเอานักเรียนทุกคนในห้องแปลกใจมากว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ครูเฉินมองไปรอบๆห้องเห็นใบคะแนนอันดับที่ติดอยู่หลังห้อง ก็ไม่รอช้าเดินไปฉีกออกจนหมดทันที เพราะเขาไม่อยากให้ทุกคนเครียดมากเกินไป ครูเฉินหันไปเห็นป้ายมารของน้องหมวยก็ให้น้องหมวยถอดออกแถมยังบอกอีกว่าห้องเรียนนี้จะไม่มีพวกมารอีกต่อไปพูดจบก็เดินกลับไปที่หน้าห้องแบบเท่ๆ act art smart dog ครูให้การบ้านทุกคนเรื่องฉันคือใครโดยการแสดงออกยังไงก็ได้ให้เป็นตัวเองมากที่สุดไม่ว่าจะวาดภาพแต่งกลอนเขียนเรียงความแล้วก็เอามาส่งตอนเย็นหลังเลิกเรียนน้องหมวยมาหาหนุ่มหวยที่ศาลเจ้าเพราะว่าหนุ่มหวยหยุดเรียนเพื่อที่จะเตรียมไปพิธีที่โรงเรียนพรุ่งนี้น้องหมวยเล่าให้ฟังว่าตั้งแต่เกิดเรื่องมีผู้หญิงดิ่งตึกวันนั้นเธอก็ฝันร้ายมาตลอดเลยและน้องหมวยก็ถามว่าเป็นทายาทรุ่นที่ห้าของตระกูลศาลเจ้ามีพลังอะไรบ้างไหมหนุ่มหวยก็เลยบอกว่าเขาไม่มีพลังอะไรพวกนั้นหรอกมีทางเดียวถ้าอยากเห็นผีก็ต้องให้ผีมาสิงร่างแถมยังบอกอีกว่าในจังหวัดนี้คนที่มีวิชาเก่งจริงๆมีแค่ปู่เขาคนเดียวเท่านั้นแต่ปู่ก็เสียไปแล้วพ่อเขาก็เลยมารับช่วงต่อแทนแต่ก็เก่งไม่ได้ครึ่งหนึ่งของปู่พูดจบหนุ่มหวยก็ชวนน้องหมวยไปที่ตึกร้างด้วยกันคืนนี้เพราะว่าแก๊งชมรมกวีอยากไปเล่นผีปากกาเพื่อหาไอเดียในการเขียนกวีบทกลจากผีรุ่นพี่ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นปรมาจารย์การเขียนบทกลมากเลยจะให้หนุ่มหวยเข้าไปคุ้มครองด้วยน้องหมวยที่ได้ยินแบบนั้นก็ทำหน้างงๆไม่ได้ตอบรับไปตอนค่ำที่บ้านน้องหมวยและแม่มาฟังข้อความเสียงที่พ่อส่งมาอย่างมีความหวังเพราะว่าทั้งคู่หวังว่าจะให้พ่อกลับมาแต่พ่อก็ถามแค่ว่าโรงเรียนใหม่มีความสุขไหมถ้าว่างพ่อจะไปหาทำเอาน้องหมวยถึงกับน้ำตาซึมเลยกลางดึกหนุ่มหวยและแก๊งชมรมกวีก็มายืนกันอยู่ที่หน้าตึกร้างไม่ยอมเข้าไปสักทีเพราะว่าหนุ่มหวยมันมีความหวังว่าน้องหมวยจะต้องมาและน้องหมวยก็มาจริงๆหนุ่มหวยที่เห็นแบบนั้นก็ดีใจมากพอทุกคนมากันพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วเขาก็แจกจ่ายอุปกรณ์พร้อมกับยันกระดาษคนละหนึ่งอันตัดมาในตึกร้างทุกคนก็ต่างพากันทำหน้าที่ตั้งอุปกรณ์ตั้งของกันแบบคนละไม้คนละมือระหว่างนั้นเองหนุ่มหวยก็เดินมากระซิบน้องหมวยว่าคนที่จะขยับปากกาในระหว่างเล่นก็คือเขาเองไม่ต้องตกใจนะและทุกคนก็ลงมือเล่นผีปากกาทันทีในขณะที่เล่นแก๊งชมรมกวีก็ถามคำถามกับผีที่พวกเขามองไม่เห็นแล้วผีจะตอบกลับมาโดยการขยับปากกาไปตามคำตอบโดยที่ไม่มีใครรู้เลยว่าหนุ่มหวยมันจะแอบขยับแล้วหัวเราะอยู่คนเดียวแต่จู่ๆก็เหมือนหนุ่มหวยเริ่มจะไม่สนุกด้วยแล้วเพราะปากกามันขยับเองจริงๆทำเอาทุกคนหน้าเสียมากๆพอปากกาเริ่มขยับแรงขึ้นเรื่อยๆหนุ่มหวยก็เลยบอกให้ทุกคนท่องคาถาให้ผีออกไปจากปากการะหว่างนั้นเองน้องหมวยก็ล้มลงไปนอนดิ้นกับพื้นเหมือนปลาไหลโดนน้ำร้อนลวกอยู่แบบนั้นและน้องหมวยก็เห็นภาพหลอนในความคิดอีกครั้งสักพักน้องหมวยก็ได้สติฟื้นขึ้นมาและทุกคนก็รีบพากันวิ่งหนีออกไปก่อนจะเดินออกจากห้องน้องหมวยก็หันไปเห็นผีรุ่นพี่ยืนนิ่งอยู่ที่มุมห้องหลังจากนั้นหนุ่มหวยก็เข็นจักรยานมาส่งน้องหมวยที่หน้าบ้านและก็ขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้นเพราะเขารู้สึกผิดมากๆที่ทำให้น้องหมวยต้องมีอันตรายแบบนี้หลังจากนั้นทั้งคู่ก็แยกย้ายกัน น้องหมวยเดินเข้าบ้านมาก็ตกใจมากเพราะว่าเจอครูเฉินมาเยี่ยมที่บ้านซะงั้นครูที่เห็นแบบนั้นก็เลยขอตัวกลับก่อนพร้อมกับยื่นต้นไม้ต้นหนึ่งไว้ให้เป็นของขวัญน้องหมวยเห็นต้นนี้แล้วนึกไปถึงในวันที่เธอยังเป็นเด็กที่เห็นพ่อแม่ทะเลาะกันแล้วก็เถียงกันเรื่องที่พ่อไม่ได้รักแม่หลังจากนั้นพ่อก็เอาต้นไม้ที่เหมือนกับที่ครูให้มาปลอบเธอทำให้เธอคิดถึงพ่อมากๆมาทางฝั่งของหนุ่มหวยเขามาขอพรกับศาลเทพให้ช่วยปกป้องน้องหมวยด้วยเช้าวันต่อมาหนุ่มหวยพ่อและทีมงานก็เตรียมพิธีกำจัดผีที่โรงเรียนกันทำเอานักเรียนทุกคนฮือฮาปีนหน้าต่างแอบดูกันวุ่นไปหมดระหว่างนั้นเองน้องหมวยก็เห็นภาพหลอนอีกแล้วเกี่ยวกับครอบครัวของเธอน้องหมวยเลยตัดสินใจแอบกลับเข้าไปในตึกร้างอีกครั้งโดยที่ทุกคนกำลังทำพิธีอยู่เหมือนพิธีจะได้ผลเพราะมีดวงวิญญาณลอยตรงเตงวิ่งไปมาน้องหมวยก็พยายามจะวิ่งตามเพื่อหาความจริงว่านั่นคือใครและผีตัวนี้มีความต้องการอะไรกันแน่เธอวิ่งตามไปจนถึงหน้าห้องห้องหนึ่งทันใดนั้นเองก็มีเหมือนวิญญาณนักโทษใส่ชุดนักเรียนกำลังเดินมาจากทางหนึ่งและกองทัพนักเรียนทหารจากอีกทางหนึ่งเธอเลยตัดสินใจหนีเข้าไปในห้องนั้นจังหวะนั้นเองเธอก็เห็นผีรุ่นพี่กำลังหนีอยู่พอดีเลยตัดสินใจวิ่งตามไปจนดวงวิญญาณพุ่งเข้าไปในกองหนังสืออีกห้องหนึ่งเธอก็ไปรื้อกองหนังสือกองนั้นแล้วก็พบสร้อยโลมาที่อยู่ในนั้นด้วยขณะนั้นเองพ่อของหนุ่มหวยก็ทำพิธีใกล้จะจบแล้วและผีรุ่นพี่ก็ใกล้จะจนมุมแล้วด้วยเหมือนกันวิญญาณนักโทษที่เราเห็นก็คือหนึ่งในพิธีที่เอามาใช้จับผีนั่นเองน้องหมวยที่เห็นแบบนั้นก็ตัดสินใจหยิบสร้อยโลมาขึ้นมาใส่และพิธีก็จบลงพอดีหลังจากนั้นหนุ่มหวยและพ่อก็เอายันไปติดทั่วตึกเช้าวันต่อมาน้องหมวยก็อ่านกลอนที่ครูเฉินสั่งเป็นการบ้านไว้เกี่ยวกับตัวเองคือใครจนทำเอาเพื่อนทั้งห้องถึงกับอ้าปากค้างแมลงวันแทบจะบินเข้าปากกันเลยทีเดียวพออึ้งในความสามารถและความเก่งกาจในการแต่งกลอนของน้องหมวยมากครูเฉินก็เลยชวนน้องหมวยให้เข้ามาอยู่ในชมรมกวีด้วยกันน้องหมวยยิ้มแปลกๆแบบไม่เคยเห็นมาก่อนแล้วก็ตอบรับไปกลับมาบ้านน้องหมวยก็มายืนส่องกระจกใช่แล้วตอนนี้น้องหมวยเอาสร้อยโลมากลับมาด้วยแถมมีผีรุ่นพี่อย่างฟางคอยหนุนหลังให้อีกต่างหากเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงมีตอนต่อไปนะจบลงไปแล้วสำหรับอาถรรพ์โรงเรียนเลือดตอนที่สองเป็นยังไงกันบ้างถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะและอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเราบ๊ายบาย